จบไปแล้วนะคะกับบรรยากาศ Fanmeet Faye and Yoko Fanmeeting ครั้งที่หนึ่ง Love is You น่ารักมากแกดูแล้วก็ยิ้มเราแบบเป็นแบบแฟนคลับหน้าจอไงแฟนคลับหน้าจอเราก็รู้สึกแบบโอ้โหถ้าแฟนคลับที่อยู่ในฮอลล์จริงๆนี่จะขนาดไหนแล้วดูแล้วก็ยิ้มอยู่ตลอดเลยอะอะไรอย่างเงี้ยแค่ภาพเปิดตัวเขายังสวยขนาดนี้แล้วก็ พอเปิดมาโป้งก็มาเป็น พี่ฝ้ายก็มาขึ้นมาร้องเพลงเธอคือคำว่ารักเข้ามาอะไรของเขาน่ะแบบนั่นแหละ <laughs> ย้ายกันไปร้องของเขาเลยคือก็ไม่อยากแบบว่าดึงออกมาเป็น คลิปเพราะว่ามันก็ผิดกฎของไทยทิเก็ตด้วยเนาะที่เขาไม่ให้ทำบันทึกภาพซ้ำมันก็เลยได้แค่ cap แล้วก็เอามา recap กันอะไรอย่างเงี้ยเอามา recap กันก็ พอหอมปากหอมคออะค่ะเนาะแล้วก็ พี่ฝ้ายก็แบบเท่อะเท่คนอะไรก็ไม่รู้อะเท่ชะมัดเลย <laughs> ก็มาร้องเพลง แล้วก็ไม่รู้อ่ะมีความเท่ตามด้วยน้องโยที่แบบโอ้โหน้องโยนี่เก่งมากเต้นได้แบบสุดยอดอ่ะสุดยอดแล้วที่สำคัญคือใครเป็นพิธีกรรู้ป่ะ นี่พี่ต้นหอมศกุนตลานะคะพี่ต้นหอมแล้วก็มาคุยสัมภาษณ์กันว่าแบบว่า พูดถึงแฟนคลับเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยทั้งพี่ฝ้ายและน้องโยก็มีคำพูดที่แบบ ประทับใจให้กับหลายๆคนว่าแบบ Love is you เนี่ย Love is you เนี่ยหมายถึงอะไรอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็แต่ละคนก็จะมีแบบนิยามของเขาซึ่งทำให้เราก็รู้สึกแบบ ดีจังแล้วก็มันเป็นบรรยากาศที่น่ารักคือการ เจอฝ้ายโยมา meeting อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหมมันเจอหลายครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดที่เขากลับมาจากฮ่องกงแต่ว่าอันนี้เหมือนเป็น Fanmeet ของเขาที่แบบ จะบอกว่าเกี่ยวกับ Blank the Series ซะทีเดียวเลยหรือเปล่าก็ไม่ใช่แต่ว่าอยากจะพูดถึงความเป็นเขาที่เริ่มต้นน่ะเริ่มต้น ว่าเขาอะมาได้ยังไงแล้วมีครั้งหนึ่งก็เคยทำ React ไปแล้วก็เคยพูดถึงว่า ก็อยากเห็นจังเลยว่าตอนที่แบบออดิชั่นน่ะตอนที่ฝ้ายกับโยเขาออดิชั่นกันน่ะเขาเป็นยังไง ไม่น่าเชื่อว่า Fanmeet ครั้งเนี้ยเขาทำจำลองด้วยทั้งพี่วงพี่วันครูลูกแก้วอะไรอย่างเงี้ย มาแบบมาเป็นตัวแสดงมาให้เห็นว่าแบบไอ้วันที่ เขา ต้องการเลือกตัวอันหนึ่งอ่ะ มันยากอ่ะเพราะว่าได้ฝ้ายแล้วเขาก็ต้องหาคนที่แบบว่ารัศมีแบบ เท่าเทียมกับฝ้ายแล้วก็รอจนถึงแบบ สุดท้ายก็เป็นเหตุการณ์จำลองว่าฝ้ายบอกว่าโอ้โห 4 โมงเย็นแล้วแบบมีงานแล้วต้องไปตัดผมต่อ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คนสุดท้ายก็เป็นน้องโยใส่เสื้อแดงมาเลยแล้วก็น่ารักน่ารักเป็นการจำลองเหตุการณ์ที่น่ารักมากแล้วก็ พี่ฝ้ายก็ต้องแบบเห็นน้องโยแล้วน้องโยก็แบบ <laughs> ในแบบว่าบนเวทีนะเขาเล่นกันน่ารักว่าแบบ น้องโยก็บอกว่าแบบอ๋อร้องเพลงได้ค่ะแต่ว่าปกติร้องดีกว่านี้แต่ว่าพี่สตาฟคนนั้นน่ะ คือมองแล้วหนูร้องไม่ได้เขาสวยกันอะไรอย่างเงี้ยดูสิดูภาพจากพี่วันมองบนมากเลยเขาก็เลยต้องให้แบบพี่ฝ้ายหันไปที่อื่นก่อนอะไรอย่างเงี้ย น้องโยก็พยายามเขาก็พยายามที่จะร้องเพลงซึ่งน้องโยบอกปกติร้องได้ดีกว่านี้แต่ว่าพี่เขาสวยเกินไป <laughs> ทำให้หนูร้องไม่ออกนี่ก็ลองมาเข้าบทกันมาซ้อมเข้าบทก็เป็นฉากที่แบบว่า ฉากแรกเลยมา อันหนึ่งมาวอแวร์คุณหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีก็ เราก็ได้เห็นในฉากที่เขาลองซ้อมเข้าคู่กัน อย่างเงี้ยก็จะมีขำๆหลุดๆกันนะก็ รู้ว่าเป็นการ entertain คนดูที่คนดูอย่างแกก็ จิ้นน่ะรู้ว่านี่ก็คือการที่เขาต้องซ้อมมาอยู่แล้วหรืออยู่แล้วแต่ว่าแบบเราก็รู้สึกว่าเรา happy เราจิ้นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็โอเคในที่สุดการ audition ก็ผ่านแต่ขำมากเลยก็คือ เขาก็ถาม ใน บนเวทีเขาก็ถามกันว่าน้องโยมีแฟนหรือยังโสดไม่โสดอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะน้องโยก็บอกว่าโสดมาสักพักหนึ่งแล้วทีนี้ ทางทีมงานก็เลยถามพี่ฝ้ายว่า เนี่ยน้องผ่านไหมพี่ฝ้ายก็บอกว่าก็ ไม่ถึงกับแย่ก็โอนะแต่ว่าที่ผ่านอะเพราะว่าโสด <laughs> ก็ขำๆขำๆกันแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของแบบ พี่วันวันกับ acting coach ทั้งสองท่านอย่างเงี้ยค่ะก็มาพูดถึงกันไม่ว่าจะเป็นการกำกับบท NC บท NC ก็คือ บท 18 บวกอ่ะ นั่นน่ะแล้วก็ น่ารักมากก็คือเราก็ได้เห็นทั้งแบบ CEO แล้วก็ acting coach ที่ได้มาคุยกันตรงนี้ก็รู้สึกว่าแกชอบซีนตรงนี้มากมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ น้องโยโกะน่ารัก น่ารักมากแล้วก็ มีการจำลองเหตุการณ์ให้เห็นถึงฉากตอนที่ อันหนึ่งต้องทำการบ้านแล้วก็ไม่ยอมทำโดยการที่แบบว่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยนโดยการหอมแก้ม อันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ว่าแบบว่าน่ารักดีแบบเป็นน่ารักมากคือเขาก็เล่นไปขำไปอ่ะคือแบบคือว่ามันเป็นเรียลดิคือเขาก็ขำกันจริงๆอ่ะ ในฉากนั้นน้องโยก็ได้หอมแบบพี่ฝ้ายแบบ แก้มช้ำอ่ะหอมแล้วหอมอีกหอมแล้วหอมอีกคือจริงๆเราก็อยากให้เห็นแต่ว่า แกก็เกรงใจเกรงลิขสิทธิ์อะไรหลายๆอย่างคือจริงๆถ้าได้มีโอกาสได้ดูกันแกว่า บางช่องเขาก็คงจะแคปแบบทั้งหมดมาให้ดูอย่างเงี้ยแต่ว่าของแก ไม่อยากอะไรมากไปกว่านี้ก็แคปรูปภาพมาให้ก็คือเป็นฉากที่แบบโอ้โหเนี่ย เขาซ้อมหอมแก้มกันซึ่งเราก็เคยเห็นเบื้องหลังแล้วว่าแบบโอ้โหเนี่ยเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวไม่ทันนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือจำลองจากเหตุการณ์จริงแต่ว่าเอามาแสดงบนเวทีให้เห็นว่าแบบ โอ้วันนั้นพี่ฝ้ายก็โดนไปหลายฟอดอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการจำลองฉากแกะของขวัญ น่ารักน่ารักเขาเล่นไปแล้วเขาก็ขำกันไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยคนดูอย่างเราก็แบบว่ากรี๊ดสิคะกรี๊ดสิกรี๊ดสิอะไรอย่างเงี้ยกรี๊ดมันออกมา ก็น่ารักดี คือ เนี่ยเราจะเห็นฉากที่แบบพี่ฝ้ายโดนหอมแล้วหอมอีกหอมแล้วหอมอีกอะไรอย่างเงี้ย ส่วนฉากแกะของขวัญนี่ก็พี่ฝ้ายแกะเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่มากที่สุดก็คือแกชอบมากๆก็คือ พี่วันมาร้องเพลงซึ่งเป็นแบบ เป็นเพลงที่แกชอบมากเป็นเพลงนี้เป็นเพลงที่แกแบบแกชอบมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยหยุดเอาไว้แค่นี้ใช่ไหม ใช่ไหม หยุดเอาไว้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นเพลงที่แบบ โอ้โหเป็นเพลงที่อยู่ในฉากจบของ EP แรกนะ ในซีซั่นแรกเพลงที่อยู่ใน เพลงฉากจบใน episode ที่6ในซีซั่น1เพราะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ หลังจากนั้นเขาก็มาร้องเพลงคู่กันเป็นเพลงคู่ของเขาทั้งสองคนนั้นพี่ฝ้ายชุดนี้พี่ฝ้ายแบบว่าดูเด็กมากน่ารักแล้วก็ หวานตามสไตล์ของเขาซึ่งเราแบบว่า เรามาดูอันนี้เราก็ดูแบบ falling in love อ่ะแบบ love is you อ่ะ love is you guys อ่ะ เราก็ดูไปก็ยิ้มไปแล้วจะบอกว่าชุดนี้พี่ฝ้ายแบบดูเด็กเด็กอะไรอย่างเงี้ยดูเด็กดูใสมากเสร็จแล้วก็มีการ คลิปที่แฟนๆทำประมวลมาให้ดูแบบที่เราเคยเห็นตามในคลิปต่างๆอย่างเงี้ยเขาก็เอามาประมวลให้ดูก็เป็นภาพที่น่ารัก น่ารักมากที่เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นต่างๆจากนั้นเขาก็ มาร้องเพลงคู่กันแบบบรรยากาศเหมือนแบบ งานแต่งยังไงก็ไม่รู้อะ <laughs> น่ารักน่ารักมาก นี่พูดคำว่าน่ารักกี่ครั้งแล้วน่ะเป็นบรรยากาศที่เราดูแล้วเรายิ้มอยู่ตลอดเลย2 ชั่วโมงที่อยู่หน้าจอ ดูดิแล้วแบบก็จะบอกว่าแบบสายตาพี่ฝ้ายแบบ เป็นสายตาที่แบบโอ๊ยใครเจอใครก็แพ้อะ <laughs> เออดิดูสิสายตาที่แบบว่าใครเจอใครก็แพ้อะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็มีการเปลี่ยนชุด ก็ทิ้งระยะเอาไว้แบบประมาณเกือบเกือบ 5 นาทีมั้งแต่ว่า บรรยากาศที่ทิ้งไว้เกือบ5 นาทีนั้นน่ะที่เรากันนั่งดูอยู่หน้าจอน่ะเป็นบรรยากาศที่เหมือนแห่ขันหมากอ่ะคือแบบว่า คือคนดูอ่ะที่อยู่ในฮอลล์เขาน่ารักมากคือเขาก็แบบใครมีมะกรูดมาแลกมะนาวอะไรอย่างเงี้ยโฮฮิโฮฮิคือแบบบรรยากาศแห่ขันหมากชัดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ามันเป็นบรรยากาศที่แบบน่ารักน่ารักในตัวของแฟนคลับของน้องทั้งสองเลยแล้วก็เปิดฉากมาหลังจากที่เขาแต่งตัวกันเสร็จ โอ้ว้าวคือพี่ฝ้ายก็มาในแบบ ไม่รู้ว่าชีจะเซ็กซี่หรือว่าชี จะสวยคือแบบ ชีได้หมดเลยอ่ะแล้วก็ชีก็มาร้องเพลงในสไตล์ที่แบบ สไตล์พี่ฝ้ายอะค่ะเท่ๆแมนๆครับแต่สวยชะมัดเลย <laughs> แล้วก็ตามมาด้วยน้องโยซึ่งน้องโยเต้นเก่งมากถ้าน้องโย twerk ได้แบบว่า สุดยอดสุดยอดมากคือโหเห็นน้องโยเต้นคราวนี้นี่แบบ ชอบโดนใจแต่แล้วเขาทั้งสองก็มาแบบว่าไอ้ตาเอาอ่ะของแท้ของแท้ไอ้จับของแท้อะไรอย่างเงี้ย น่ารักที่จบด้วยเพลงเนี้ยทั้งคู่ก็เป็นอะไรที่เป็นบรรยากาศที่ดูเราก็ยิ้มแล้วก็ ตอบอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าใครมาถามแกว่าเขาเป็นอะไรกันแกก็บอกว่าเขาเป็น partner ที่ดีต่อกันบรรยากาศพี่ต้นหอมศกุนตลาบอกว่าโอ้บรรยากาศของเขาทั้งสองคนหลังเวทีหวานมากก็ควรจะหวานเพราะว่าเขาทำงานด้วยกันเขาเป็นบรรยากาศที่มันต้องอบอวลด้วยความรักเขาทำงานได้ แบบ ลงตัวค่ะลงตัวกันแล้วก็น้องโยน่ารักมากคือเราเห็นเลยบรรยากาศคือมันเป็นบรรยากาศสดอะน้องโยบอกว่าแบบน้องคราวนี้น้องโยไม่ร้องไห้แล้วพี่ฝ้ายบอกเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นบรรยากาศที่เราเห็นมันเก็บรายละเอียดแบบเก่งมากคือแบบ คือบรรยากาศบนเวทีมันสดแล้วถ้ามีซีนที่แบบ ซีนที่มันต้องแบบยังไงอะ ซีนประทับใจอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคนเราก็จะแบบร้องไห้แล้วโยโกะก็บอกว่าโยร้องไห้ทุกครั้งเลยแต่วันนี้โยไม่ร้องโยพยายามมากเลยแล้วพี่ฝ้ายก็แบบยกมือแบบเยี่ยมมากอะไรอย่างเงี้ยคือเราเห็นตั้งแต่ครั้งแรกๆแล้วที่แบบว่าถ้ามาเป็นบรรยากาศแบบเนี้ยโอ้โห วันที่ส่งคุณหนึ่งกับอันหนึ่งกลับเข้าสู่โลกนิยายโอ้โหวันนั้นทั้งคู่นี่แบบว่าน้ำตาฟูมฟายมากคนดูก็แบบน้ำตาท่วมจออะไรอย่างเงี้ยท่วมจอด้วยความแบบปิติยินดี happy แต่วันเนี้ยเราไม่มีน้ำตาแต่เรามีรอยยิ้มรอยยิ้มที่เขาแบบอุ๊ยเขาทำงานด้วยกันมาขนาดนี้แล้วก็รู้สึกว่าวันที่16ใช่ไหมวันนี้วันที่14วันที่16เขาก็จะไป Fanmeet ที่สิงคโปร์คือแบบว่า น่ารักเขาแล้วเขาก็จะไปที่อีกหลายๆที่ซึ่งจะมีความรู้สึกว่า การที่เขาทำงานแล้วมันลงตัวมันเป็น healthy love อย่างไงก็ว่า มันดีมากสำหรับคนดูอย่างเราอ่ะมันไม่มีอะไรที่ดูแล้วมันเป็น toxic แต่ว่ามัน healthy ดูแล้ว happy คือแบบจบ ดูแล้วคนดูยิ้มเขาสองคนทำให้คนดูดูแล้วยิ้มได้แกว่ามันคือที่สุดแล้วโยโกะน้องเก่งมากมากโยโกะเก่งมากลูก ส่วนพี่ฝ้าย มองใครอย่างเงี้ยใครก็ละลายนะครับ <laughs> โอเค โอเคเราก็ ติดตาม support กันต่อไปสำหรับเราก็เป็นแฟนคลับหน้าจอคือไม่ได้มีโอกาสได้ไปเราก็อิจฉาคนที่ไปดูคนที่ไปดูจริงๆสามารถที่จะมาเล่าเหตุการณ์อาจจะได้เล่าเหตุการณ์ได้แบบละเอียดกว่าก็ได้แล้วก็มาแบ่งปันกันนะคะโอเคค่ะบ๊ายบาย